นิทานเรื่องต้นกล้าผู้กล้าหาญ ต้นกล้าผู้กล้าหาญ เรื่องคุณทำดี เรียบเรียงโดย ปรีดาปัญญาจันทร์ ภาพ พัชชาดิษยนันท์ ต้นกล้าผู้กล้าหาญมาแล้ว ต้นกล้าวิ่งมาแล้วผลักเพื่อนๆกระเด็นล้มลง โอ้ยไม่อยากเล่นกับต้นกล้าแล้ว ต้นกล้าเป็นเด็กแข็งแรงและตัวโตกว่าเพื่อน เวลาเล่นกับเพื่อนจึงเล่นแรงโดยไม่รู้ตัว บางครั้งก็เล่นสนุกสนุกเกินไป เพื่อนผู้หญิงชอบเล่นขายของที่ต้องเล่นเบาๆ ค่อยๆจับ ค่อยๆเล่น ต้นกล้าผู้กล้าหาญมาแล้ว ต้นกล้าวิ่งเข้าไปชนจนของหล่นของพัง ไม่อยากเล่นกับต้นกล้าแล้ว เพื่อนผู้หญิงพูดพร้อมกับบอกให้ต้นกล้าออกไป ทำไมไม่มีใครอยากเล่นกับต้นกล้าเลย ระหว่างนั้นเองมีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาแล้วยื่นขนมให้ เอ๊ะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณครู เคยสอนว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้า อาจเป็นอันตรายและไม่สบาย และถ้าต้นกล้าเอาขนมของคนแปลกหน้าไปให้เพื่อนๆกินด้วยล่ะ เพื่อนๆอาจเป็นอันตรายและไม่สบาย ต้นกล้าจึงไม่รับขนมมา เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นเอาขนมไปแจกเพื่อนๆด้วย ไปบอกพวกผู้ใหญ่ให้มาดูคนแปลกหน้าดีกว่า เมื่อพวกผู้ใหญ่วิ่งมาดู คนแปลกหน้าก็ตกใจ ทิ้งขนมแล้ววิ่งไป ตำรวจจับตัวเขามาได้ และบอกว่าขนมในถุงนั้นเป็นอันตราย พวกผู้ใหญ่และเพื่อนๆ ชมว่าต้นกล้าเป็นผู้กล้าหาญ เพราะรู้จักคิดแก้ปัญหาและปกป้องคนอื่น จากนั้นมาเพื่อนๆยอมให้ต้นกล้าเล่นด้วย ถึงแม้บางครั้งต้นกล้าจะเผลอเล่นแรง แต่ต้นกล้าก็พยายามเล่นเบาๆกับเพื่อนๆ กิจกรรมท้ายเล่ม ผู้ใหญ่ต้องให้ข้อมูลแก่เด็กๆ ในการระมัดระวังดูแลตนเอง เช่น ไม่รับของจากคนแปลกหน้า ไม่ยอมไปกับใครโดยไม่บอกพ่อแม่และอื่นๆ เปิดโอกาสให้เด็กได้เข้าสังคมที่หลากหลาย เช่น ไปเล่นกับเพื่อน ไปทำกิจกรรมในที่สาธารณะ เป็นต้น โดยอยู่ในสายตาผู้ดูแล เมื่อเด็กเผชิญสถานการณ์ใหม่ๆ เปิดโอกาสให้เด็กได้คิด ตัดสินใจ และแก้ปัญหาด้วยตัวเองบ้าง